ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีคลิปนี้อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะ สำหรับคลิปนี้พามาดูเจ้า isuzu 320 isuzu GXZ 320 นะครับ ตัว ที่เขาเรียกว่าจิก้าเนาะ เป็น โฉมแบบจะเดิมๆหน่อยแอบซิ่งนิดๆนะครับ มีกระจกนาซ่านะครับ เดี๋ยวให้ดูมีครอบกระจกเลดนะครับตัวนี้ isuzu GXZ 320 นะครับ แล้วก็เนี่ยที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เด็กก้าล่ะเด็กก้านะ ตัวนี้ รถ หลายปีแล้วนะ ก่อนที่จะมาเป็นพวก36 ตัวใหม่ๆเนี่ยนะ 320 ตอนก่อนที่จะมาเป็น 36 นะ น่าจะใช่แหละ ก็จะมีตัวนี้ถ้าเป็นฮิโน่เขาเรียกบังตอเนาะบังตอชุบเลดแต่เป็นisuzuไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ประมาณนี้ เดี๋ยวพาดูพอดีพี่เขามาเปลี่ยนยางนะครับพี่มาปะยาง ตัวนี้ก็จะเป็นดุมสีส้มเนาะ ดุมสีส้มฝาน็อตสีทองนะครับ ด้านหลังท่อซิ่งด้วยนะ ลากหางสามเพลานะครับ เป็นหางเหลืองสามเพลาจะพาดูรอบหนึ่ง ดูใบหางยี่ห้ออะไร โอ้ยางแจ่มๆทุกเส้นเลยนะครับยางเขา ดูบั้นท้ายสักหน่อยนะครับ ดูบั้นท้ายสักหน่อย โอ้ไฟท้าย โอ้โหบังฝุ่นนะครับ สวยๆนะครับ เขารู้พอวันนี้พี่เขาไม่ได้ล้างนะนี่ไฟท้ายดูไฟท้ายดิ โอ้โหไฟท้ายนะ ที่บริษัทพี่เขาใส่แบบนี้หลายคันแล้วนะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปรีวิวอีกคันหนึ่งนะครับ คันที่ สนิทกันหน่อยแกจะแบบ เคยบอกหลายรอบแล้วว่าจะโชว์ไฟดู <laughs> ไม่ได้ถ่ายสักทีนะครับ ดูไฟเขาดิกันโอ้โห ดูบั้นท้ายโอ้โหบังฝุ่นอย่างเท่เลย เป็นแบบเหมือนทรงท้องช้างเหรอ ไฟท้ายไฟท้ายนี่เวลาแตกหาซื้อแบบอันเดียวได้ไหมเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยวไปถามพี่กันหน่อยแล้วกันว่าไฟท้ายราคาเท่าไหร่ โอ้ บังฝุ่นท้องช้าง ประมาณนี้นะครับดุม ตัวนี้ไฟท้ายเมื่อกี้ตรงหัวซื้อมาเท่าไหร่
ตัวนี้คู่ละ750
หัว750ท้ายก็อีก750
สาย750เอง
อ๋อมันหาซื้อง่ายไหมสมมติว่ามันแตกข้างหนึ่งอย่างเงี้ย
โอ้สั่งมาเป็นชุดอย่างเดียวเลย
อ๋อต้องตั้งคู่เนาะ
เราสั่งมาเป็นคู่มันไม่ได้ขายข้างเดียว
อ๋อ 700 อ๋อก็ไม่แพงเนาะ750โอเคนี่อะไรเต ซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู อ่ะเดี๋ยวดูสตาร์ทฟังเสียงดูสักหน่อย นิดนึง ประมาณนี้นะมันเบิ้ลไม่ได้นะเดี๋ยวมันฝุ่น ว่าจะฟังครับมันจะฝุ่น ตะเกียงทา <laughs> นี่นะครับก็จะมี ฝั่งคนขับเหรอ 1 2 3 4เป็นใบไม้3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10กว่าบานนะครับฝั่งนี้ 3 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้ฝั่งนี้20
โอ้ยแซ่นะครับ
บาน นะครับฝั่งโน้น10กว่าบานฝั่งนี้20 บานนะ
ผมใหม่
แล้วว่าทำอะไรนะเมื่อกี้ไอ้คันนี้
เปลี่ยนปั๊มใหม่เลย
เปลี่ยนปั๊มทำอะไรมัน
ปั๊มสายเลยเปลี่ยนเป็นปั๊มสายเลย
อ๋อเปลี่ยนอ๋อตัวเดิมมันจะเป็นสายแบบ
ปั๊มไฟฟ้าดิตัวเดิม
อ๋อ
อันนี้ยกปั๊มเปลี่ยนปั๊มสายเป็นเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ แต่งเครื่องนิดหน่อย
แรงไป แรงไปอยากแต่จริงๆตัวนี้ตอนเวลาวิ่งออกไปจะดังปู้อย่างแรงนะ
ดังเลย
แต่เมื่อกี้เกรงใจเขาไม่กล้าเบิ้ลประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคอมเมนต์มา เดี๋ยวตอบได้ตอบทุกคอมเมนต์นะครับวันนี้พี่เขามาปะยางเจอกันคลิปหน้านะครับ สุริยาภาพทุกสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย